เอาละครับ ก็มีน้องคนหนึ่งขอเข้ามานะ ว่าจะได้เกมมินิฟรีฟายแบบ mod อะไรวะ อมตะนะ คือผมไม่ค่อยชอบอมตะเท่าไหร่นะ ถ้าจะทำอมตะก็คือ ต้องเป็นแบบยิงรัวๆนะครับ ก็คือไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวทำให้นะครับ นะ บาย
เอานะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่นเกมนี้นะครับผมนะ นี่ก็คือเกมมินิสกินฟรีฟายนะครับ ที่ผมได้เอาโปรทะลุ เขียน mod โปรทะลุไว้นะนี่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นะนี่ แต่ผมก็จะไปรีวิวกันเลยนะ ประมาณนี้แหละ โทษทีเสียงเกมมันดังไปใช่ไหม เดี๋ยวเอาลงให้ นี่คุณเข้ามาก็ไม่ต้องตกใจนะ ทำไมมันเป็นแรงแกน เฮ้ย เสียงเกมนะ แล้วไม่ได้ยิน นี่ทำไมมันเป็นแรงแกนนะ เดี๋ยวผมก็ตัดคลิปไปดูกันเลยนะ ตอนที่ผมโปรนี่มันเป็น 5 ดาวนะครับ นี่ ดูนะนี่ ต้องเข้าใจด้วย เอาละครับ เข้ามาในเกมกันนะครับ เดี๋ยวผมปรับอะไรนิดหน่อยนะ ตรงไหนวะ เดี๋ยวตัดเลย เดี๋ยวไปเล่นออนไลน์กันเลยนะครับ เน็ตเป็นอะไรวะ นี่เป็นยศ 5 ดาวนะครับ จำไว้นะ ใส่แดงแกนนะ โอ้โห มันก็เกินไป เฮ้ย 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 ก็ตายไปนะครับ โอ้โห มันโปรอะไรกันวะ เฮ้ย เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยว โอ้ ไอ้เหี้ยนี่มันอมตะครับ เดี๋ยวออกไปห้องอื่นกันเลย ผมก็จะเปลี่ยนเป็นด่านทะเลทรายนะครับ ทะเลทรายวาซ่าน อะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ย มึงก็กดหน่อยสิ เอาละครับ พวกนี้มันเล่นลิ้นครับ โอ้โห เหลืองอร่ามอะ <laughs> เฮ้ย สุดยอด เดี๋ยวเอาปืนเลื่อยด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยกดผิด กดผิด โอ้ โหไอ้เหี้ยนี่มันโปรว่ะเฮ้ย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  อะไรไอ้หำอะไรอะไร แปะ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  อย่ายิงกู อย่ายิงอย่ายิงโอ้โห ขอระเบิดแล้วกันนะ ใจเย็น เอาละครับ4 นาทีพอนะ ไปแล้วครับ ลิงก์โดดใต้คลิปครับผม